ลอนโซ บอล การ์ดตัวเก่งของทีมที่มาแรงมากในตอนนี้ ชิคาโก บูลส์ ที่สามารถพัฒนามาเป็นพอยต์การ์ดที่เก่งรอบด้าน ทั้งด้านการทำแต้ม การส่งแอสซิสต์ และเกมรับ วันนี้เราจะมาดูประวัติของพี่ชายคนโตจาก สามพี่น้องตระกูลบอล เป็นผู้เล่นที่โดนจับตาดูตั้งแต่อยู่ม.ปลาย ได้รับความสนใจขนาดที่มีรองเท้า Signature Shoe เป็นของตัวเองตั้งแต่ยังไม่ได้แตะคอร์ต เอ็น บี เอ รองเท้ารุ่น ซี โอ ทู ที่ตั้งราคาไว้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งถือว่าแพงมากๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วของดีๆ มันก็มักจะแพงแบบนี้ละครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่ฟรีนั่นก็คือการกดไลค์ กด Subscribe ให้ NBA BKK เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ยังไงผมก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องในวันนี้กันเลยครับ ลอนโซ แอนเดอร์สัน บอล นั้นเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่เมืองอานาไฮม์ รัฐแคลิฟอร์เนีย ให้กับแม่ทีน่าบอลกับพ่อลาวาบอล ชายที่เข้ามาสร้างความปั่นป่วนในวงการบาสในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ไม่ว่าจะดูข่าวบาสช่องไหนก็ต้องเจอแต่พี่เขา ชอบพูดอะไรหลุดโลก เว่อร์เวอร์ เป็นคนสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัว และเป็นชายที่กลัวหมอฟันมากที่สุด โดยการเดินทางที่จะมาเป็นนักบาสของลอนโซนั้นเกิดขึ้นก่อนเขาเกิดซะอีก เพราะลาวาบอลได้เคยกล่าวไว้ว่าเขามีแผนการให้ลูกกลายมาเป็นนักบาส เอ็น บี เอ ให้ได้ เหตุผลหนึ่งที่เขาเลือกเมียทีน่าบอลนั้นเพราะเธอเป็นนักกีฬาบาสเก่า สูง หกฟุตหนึ่ง หรือ หนึ่ง เมตร กับอีก แปดสิบห้า เซน มียีนที่ดีที่หวังจะมีลูกด้วยกันที่มีสมรรถภาพนักกีฬาและส่วนสูงสำหรับนักบาส ส่วนลาวานั้นก็เคยเป็นนักบาสเหมือนกัน สูง หกฟุตหก หรือ หนึ่ง เมตร กับอีก เก้าสิบแปด เซน เคยเล่นบาสให้กับมหาลัยวอชิงตันสเตทระดับ ดี หนึ่ง ที่สามารถทำแต้มต่อเกมเฉลี่ยหลุดโลก สองจุดสอง แต้ม เก่งกว่าไมเคิลจอร์แดน แล้วใครเป็นคนอ้างว่าพี่เขาเก่งกว่าไมเคิลจอร์แดนกันครับ ใช่ครับ ก็คือพี่ลาวานั่นเอง ลอนโซนั้นเริ่มเล่นบาสตั้งแต่ สอง ขวบกับพ่อ และหลังจากน้องอีก สอง คนเกิด อายุไม่ห่างกันมาก Liangelo Ball กับลาเมโลบอล ทั้ง สาม คนก็จะเล่นบาสด้วยกันเสมอ ลาวานั้นเริ่มให้ สาม พี่น้องออกกำลังกายตั้งแต่ สี่ถึงห้า ขวบ ไม่ว่าจะเป็นพูลอัพหรือโหนบาร์ และเนื่องจาก สาม พี่น้องนั้นอายุใกล้ๆกัน ลอนโซกับน้องๆก็จะแข่งกันเสมอว่าใครทำได้ดีกว่า ทำได้มากกว่ากัน ตอนโตขึ้นมาหน่อย ลอนโซที่อายุ สิบสอง ปีก็เริ่มใส่เวทเข้าไปใน workout ของเขา เริ่มทำท่าอย่าง bench press กับ military press ต้องวิ่งขึ้นลงเขาเป็นไมล์ๆ workout กัน ห้า ครั้งต่ออาทิตย์ โดยลาวานั้นกะที่จะฝึกให้ลูกๆ ฟิตกว่าคู่แข่งบนสนาม และลอนโซในฐานะพี่คนโตก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ ลาวานั้นสร้างแป้นบาสหลังบ้านให้พวกเขา และที่นี่เองลอนโซกับน้องๆก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่จากเช้าถึงค่ำเพื่อจะฝึกและเคยพูดกับลูกๆไว้อีกว่าวันหนึ่งก็คงจะมีผู้เล่นที่เก่งกว่าจอร์แดนมา ทำไมไม่ให้เป็นหนึ่งในพวกเราล่ะ โดยลอนโซนั้นมี jump shot ที่เรียกว่าไม่เหมือนคนอื่น เขานั้นจะดึงบอลจากล่างซ้ายขึ้นมาชูตใน สี่สิบห้า องศา แม้เขาจะถนัดขวาถึงจะมีฟอร์มไม่เหมือนใครแต่ลอนโซนั้นก็เป็น shooter ที่เยี่ยมยอด โดยตอนอยู่มอต้นเขากับน้องๆนั้นเล่นอยู่ในทีมเดียวกันมาตลอดมีโค้ชเป็นพ่อลาวาบอลนั่นเอง และจะให้ลูกแข่งกับคู่แข่งที่โตกว่าเสมอ บางครั้งโตกว่าถึง เจ็ด ปี ตอนลอนโซเข้าม.ปลายที่ชิโนฮิลส์ในซีซั่น สองพันสิบสี่ถึงสิบห้า ตอนม ห้า เขาก็ได้ทำเฉลี่ย ยี่สิบห้า แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์ เก้า แอสซิสต์กับอีก ห้า สตีลต่อเกม แต่ในซีซั่นถัดไปตอนเขาขึ้นม หก มันก็จะเป็นปีที่ทำให้ลอนโซกับชิโนฮิลส์นั้นเป็นตำนาน หลังจากทั้ง สาม พี่น้องได้มาอยู่ทีมเดียวกันอีกครั้ง โดยมีน้องคนเล็กลาเมโลเป็นตัวจริง ชูตติ้งการ์ดสูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนอายุแค่ สิบสี่ ปี ถ้าเพื่อนๆอยากดูประวัติของน้องเล็กลาเมโลก็รอดูได้ท้ายคลิปนะครับ หลังจากทั้ง สาม พี่น้องได้มารวมตัวกัน บวกกับที่ลอนโซนั้นเก่งขึ้นไปอีก มันก็เรียกว่าไม่มีใครหยุดพวกเขาได้เลย ลอนโซนั้นทำเฉลี่ย triple double ต่อเกม ยี่สิบสี่ แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์กับ สิบสอง แอสซิสต์ต่อเกม นำทีมชิโนฮิลส์ที่แทบไม่มีใครเคยได้ยิน ขึ้นมาเป็นทีมที่เก่งที่สุดในสหรัฐ ชนะ สามสิบห้า เกมรวดไม่แพ้เลยสักครั้ง โดยลอนโซนั้นเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในทีม เป็นตัวหลักของสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนแปลงกีฬาบาส เป็นสไตล์วิ่งและชูต โดยชิโนฮิลส์นั้นจะไม่เคยหยุดวิ่งหาช่องตลอด ฟิตกว่าคู่แข่ง ลอนโซ เลียนเจโลกับลาเมโลนั้นสามารถชูตเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนไหนก็ได้ บางครั้งจากระยะ สามสิบ ฟุตจากแป้น ลอนโซนั้นนำชิโนฮิลส์ทำลายล้างการแข่งขัน ชนะคู่แข่งทำแต้มห่างเฉลี่ยถึง สามสิบ แต้มต่อเกม คว้าแชมป์รัฐและแชมป์ระดับประเทศ เรียกว่าเป็นทีมม.ปลายที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ โดยลอนโซนั้นคว้ารางวัลผู้เล่นแห่งปีแทบจะทุกสำนัก เป็นพอยต์การ์ดที่มีเกมสมบูรณ์แบบ สามารถทำแต้มได้ ส่งได้ เกมรับดีเยี่ยม ทำได้ทุกอย่าง รูปร่างดี สูง หก ฟุต หก หรือ หนึ่ง เมตร กับอีก เก้าสิบแปด เซน เท่านั้นยังไม่พอในห้องเรียน ลอนโซก็ยังสามารถทำเกรด สี่จุดศูนย์ มาตลอดในช่วงม.ปลายอีกด้วย และตัดสินใจไปมหาลัย ยู ซี แอล เอ อย่างที่ประกาศไว้ในปี สองพันสิบห้า เป็นมหาลัยบ้านเกิดอีกด้วย ที่ ยู ซี แอล เอ ลอนโซก็เป็นศูนย์กลางของทีมอีกครั้ง เป็นผู้เล่นที่ทำให้ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้น ใช้ทักษะในการส่งบอลที่แม่นยำ ช่วยให้ ยู ซี แอล เอ จากสถิติชนะ สิบห้า เกมแพ้ สิบเจ็ด เกมปีที่แล้ว ดีขึ้นมาเป็นชนะ สามสิบห้า เกมแพ้แค่ ห้า เกมในซีซั่น สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด เป็นผู้เล่นทำแอสซิสต์มากที่สุดในประเทศ ทำให้ ยู ซี แอล เอ สำหรับฤดูกาลนี้มีเกมรุกที่ดีที่สุดทำแต้มได้มากที่สุด ทำเฉลี่ย สิบห้า แต้ม แปด แอสซิสต์กับ หก รีบาวด์ต่อเกม ใน สามสิบหก เกมที่เล่นให้กับ ยู ซี แอล เอ นำทีมเข้า เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ Tournament แต่ก็ต้องตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายให้กับทีมยักษ์ใหญ่ Kentucky Wildcats จบซีซั่นและประกาศเข้า สองพันสิบเจ็ด เอ็น บี เอ Draft ซึ่งก่อน draft นั้นลาวาก็ได้ออกมาพูดถึงลอนโซที่ยังไม่ได้เล่นใน เอ็น บี เอ สักเกม ว่าลูกของเขานั้นเก่งกว่าสเตฟเฟน เคอรี ซึ่งมองย้อนไปแล้วก็เข้าใจความมั่นใจในตัวลอนโซของลาวานะครับ แต่มันก็แอบเกินไปหน่อย ลอนโซนั้นเป็นการ์ดทักษะด้านกีฬาดีเยี่ยม สามารถใช้ขนาดส่วนสูงที่เหนือกว่าการ์ดตัวเล็กๆ ให้เป็นประโยชน์ มีเกม fast break และ ไอ คิว Basketball ที่สูงมาก ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงถูกเลือกในลำดับที่ สอง โดยทีมบ้านเกิด Los Angeles Lakers ที่มากับความคาดหวังอย่างสูง เนื่องจากพอยต์การ์ดของ Lakers ในขณะนั้น D'Angelo Russell ที่ถูกเลือก สอง ปีก่อน โดย Lakers เพิ่งถูกย้ายไปเพื่อสร้างที่ให้กับลอนโซ และ Magic Johnson ตำนานพอยต์การ์ดของ เอ็น บี เอ ที่เป็นผู้จัดการทีมเลเกอร์สในขณะนั้นออกมาพูดว่าลอนโซคือหน้าตาของทีมคนใหม่ และหวังที่จะได้เห็นเจอร์ซี่ของเขาถูกเกษียณโดยทีมเลเกอร์ส ลอนโซก็โชว์แววยอดเยี่ยมที่มีให้เห็นที่ชิโน ฮิลส์กับ ยู ซี แอล เอ ทันทีคว้ารางวัล สองพันสิบเจ็ด Summer League เอ็ม วี พี ถึงแม้ลาวาจะชอบพูดอะไรเว่อร์ๆแทนลูก แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเขาเลี้ยงลูกมาอย่างดี และสไตล์การเลี้ยงและคำพูดของลาวานั้นมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ลอนโซโด่งดังขึ้นมา มีรองเท้าเป็นของตัวเองจากแบรนด์ของพ่อ Big Baller Brand แต่ในเกมแรกของลอนโซใน เอ็น บี เอ เราก็ได้เห็นผลเสียจากการโม้ของพ่อ เพราะในเกมกับ Los Angeles Clippers คู่แข่ง Point Guard Patrick Beverley ก็เรียกได้ว่าหมั่นไส้ เริ่มมาก็ฟาวลอนโซอย่างแรง เล่นเกมรับแบบนั้นทั้งเกม ป้องกันลอนโซ พูดจาท้าทายเขาทั้งเกม จบเกมนั้น ลอนโซสามารถทำได้แค่ ห้า แต้ม ลดลงแค่ สอง จาก เก้า ครั้ง แต่หลังจากเกมแรกที่เล่นไม่ดี ในซีซั่นแรกกับเลเกอร์ส ลอนโซก็ถือว่าเล่นได้ดี แค่ไม่ถึงกับความคาดหวังที่ตั้งไว้เรียกว่าสูงมาก ทำเฉลี่ย สิบ แต้ม เจ็ด แอสซิสต์กับ เจ็ด รีบาวด์ต่อเกม สามารถเป็นผู้เล่นที่เด็กที่สุดที่สามารถทำ ทริปเปิลดับเบิล ได้ในตอนนั้น มีอายุแค่ ยี่สิบ ปีกับ สิบห้า วัน ในเกมกับ Milwaukee Bucks แต่เล่นได้แค่ ห้าสิบสอง เกม เนื่องจากเกิดอาการเจ็บหัวไหล่กับข้อเท้า โดยรวมถือว่าดี ถูกรับเลือกเป็น All Rookie Second Team แต่การชูตที่เคยเป็นจุดแข็งของเขากลับกลายเป็นจุดอ่อนในระดับ เอ็น บี เอ ลอนโซนั้นชูตลงแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สาม แต้ม รวมถึงมีฟรีโธรที่ชูตลงแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจเพราะว่ามันคือแรงกดดัน หรือว่าการที่เส้น สาม แต้มของ เอ็น บี เอ ยาวขึ้นมา ที่ทำให้ลอนโซนั้นชูตแย่ลง ในซีซั่นที่ สอง สองพันสิบแปดถึงสิบเก้า เลเกอร์สก็ต้องเปลี่ยนแผนกระทันหัน เมื่อเลบรอน เจมส์ ซูเปอร์สตาร์ของ เอ็น บี เอ นั้นตัดสินใจมาเลเกอร์ส จากที่ลอนโซกับเพื่อนร่วมทีมที่ยังอายุน้อยจะค่อยๆพัฒนา กลับมาต้องเข้าโหมดลุ้นแชมป์ทันที โดยเลบรอนนั้นดึงความสนใจไปอย่างมากจากลอนโซ ทำให้เขาต้องถอยออกมาให้เลบรอนเด่น แต่ในซีซั่นนี้เลเกอร์สก็ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บมากมาย ทั้งลอนโซกับเลบรอน ทำให้เลเกอร์สไม่ได้เข้าเพลย์ออฟในซีซั่นถัดไป ลอนโซก็ต้องอยู่ในแพ็กเกจที่มีทั้งเขา แบรนดอน อิงกรัม จอช ฮาร์ต กับศิษย์ผู้เล่นอีกมากมาย เพื่อแลกกับซูเปอร์สตาร์จาก New Orleans Pelicans แอนโทนี เดวิส และที่ Pelicans ลอนโซก็ได้กลับมาโฟกัสในการพัฒนาตัวเองอีกครั้ง ไม่รีบลุ้นแชมป์ และห่างไกลจากแสงสีเสียงของ แอล เอ เริ่มจากการค่อยๆเปลี่ยนฟอร์มการชูตให้ดีขึ้น แทนที่จะดึงบอลจากด้านซ้ายมาเป็นตรงกลางมากขึ้น เขานั้นทำสิ่งที่คนประสบความสำเร็จหลายคนนั้นไม่ยอมทำ เอ่อ เบน ซิมมอนส์ นั่นก็คือการยอมรับว่าตัวเองนั้นมีจุดอ่อน ยอมทิ้งฟอร์มที่ใช้มาตลอดชีวิต และประสบความสำเร็จมาตลอด ซึ่งถ้าคุณเคยเล่นบาส คุณจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนฟอร์มชูตที่ทำมาตลอด แต่ความขยันนั้นก็เป็นสิ่งที่ลอนโซมีอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆ เขาจึงสามารถพัฒนาได้ โดยเขาได้กล่าวไว้ว่าแรกๆ มันก็รู้สึกแปลกๆ ไม่ชินกับท่าชูตอันใหม่ แต่หลังจากชูตไปเรื่อยๆ เริ่มลงขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้ความมั่นใจมา เขานั้นพัฒนาการชูตอย่างเห็นได้ชัด ชูตสามแต้มกับฟรีโธรดีขึ้นทุกปีที่อยู่ใน เอ็น บี เอ ในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ลอนโซที่เล่นให้กับทีม Pelicans ทำ สิบห้า แต้ม ห้า รีบาวด์กับ หก แอสซิสต์ต่อเกม ชูตสามแต้มลงจาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนเป็น rookie ขึ้นมาเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฟรีโธรขึ้นมาจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โชว์ให้เห็นว่าเขานั้นขยันฝึกขนาดไหน มีเกมที่ชูตสามแต้มลงถึง แปด ลูก โดยเขากับไซออน วิลเลียมสันผู้เล่นที่ขึ้นชื่อในการ dunk นั้นก็จะมี alley-oop สวยๆ ให้เราดูกันเสมอ ทำให้ตอนนั้นอนาคตของ Pelicans นั้นดูสดใสมาก แต่ใน off-season ที่ผ่านมา New Orleans Pelicans ก็ปล่อยลอนโซไปให้กับทีม Chicago Bulls ซะงั้น ซึ่งตอนนี้ลอนโซก็สามารถช่วยให้ทีมมาเป็นที่หนึ่งของฝั่งตะวันออก ทั้งที่ไม่มีใครก่อนเริ่มซีซั่นคิดว่าพวกเขาจะเก่งขนาดนี้ ขณะที่คลิปนี้ถูกทำลอนโซนั้นชูตสามแต้มลงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากผู้เล่นที่แทบชูตไม่ได้เลยกลายมาเป็นมือแม่นสามแต้มที่คู่แข่งนั้นจะปล่อยว่างไม่ได้เลย เพื่อนๆคิดว่าลอนโซนั้นจะได้เป็นออลสตาร์กี่ครั้งในอาชีพครับ ส่วนตัวผมเชื่อว่าเขาคงเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะยังอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี และมีทัศนคติและความขยันที่มากกว่าคนอื่นๆ ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย